เรียกได้ว่าวงการสงฆ์ไม่เคยแผ่วเลยจริงๆค่ะ ถ้าพูดถึงชื่อของอดีตพระอาจารย์คมนะคะ หลายคนน่าจะรู้ดีค่ะว่าตอนนี้เขามีประเด็นอะไรบ้างนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดวันนี้เองนะคะ ในคดีของอดีตพระอาจารย์คมค่ะ ที่ก่อนหน้านี้ถูกจับกุมตัวในข้อหายักยอกเงินวัดนะคะ ไปกว่า 180 ล้านบาท นอกจากนี้ค่ะ เขายังได้รับสารภาพด้วยนะคะ ว่าเสพเมถุนกับอดีตพระที่เป็นเจ้าอาวาสวัดนะคะ รวมกับพระลูกวัดอีก2คนฆราวาสอีก1คนนะคะ โดยสถานที่เสพค่ะ ถามว่าเสพกันที่ไหนก็เสพกันที่กุฏิวัดเลยนะคะ เรียกได้ว่าไม่เกรงใจผ้าเหลืองกันเลยทีเดียวค่ะ ทางด้านของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะคะ ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะ เปิดเผยว่าหลังจากที่อดีตพระอาจารย์คม โดนจับกุมตัวไปแล้วนะคะ เจ้าที่ก็พยายามค้นหาหลักฐานต่างๆนะคะ เงินที่ยักยอกเอาไว้ มีไว้เอาไปไว้ที่ไหน แล้วก็มีใครที่ทำอะไรผิดกฎหมายบ้างนะคะ เบื้องต้นเนี่ยก็เจอกลุ่มของอดีตพระอาจารย์คมเนี่ยค่ะ เขาได้โอนเงินที่เป็นโอนเงินวัดนะคะ โอนเงินไปให้บัญชีของน้องสาวตัวเองค่ะ นอกจากนี้อย่างที่ภาพคุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะ ก็จะเป็นภาพเงินสดส่วนหนึ่งที่มีการแพ็คใส่กระเป๋าอย่างดิบดีนะคะ ถ้านับรวมกันแล้วเนี่ยก็ประมาณ 180 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ เจ้าหน้าที่นะคะได้ตรวจค้นด้านของวัดป่าธรรมคีรีที่โคราชนะคะ ก็ยังได้เจอหลักฐานเพิ่มเติมด้วย เป็นหลักฐานที่เรียกได้ว่าเป็นหลักฐานชิ้นโตนะคะ เพราะว่าเขาได้พบกับทองคำแท่งมูลค่า 19 ล้านบาทค่ะ เงินสดอีกกว่า 80 ล้านบาทนะคะ ถูกฝังดินบนเขาหลังวัดค่ะถ้าเอาหลักฐานมารวมกันทั้งหมดแล้วนะคะ เงินสดก่อนหน้านี้ที่ 180 ล้านบาท แล้วก็หลักฐานที่เป็นทองคำเงินสดอีกนะคะ เท่ากับว่าทรัพย์สินของพระอาจารย์คมเนี่ยมีกว่า 300 ล้านบาทเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปชมนาทีที่เจ้าหน้าที่นะคะ ขุดพบเจอทองคำแล้วก็เงินสดที่ฝังดินกันค่ะ โหจากคลิปที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ จะเห็นได้ว่าทองคำที่ถูกฝังดินนะคะ มีทั้งใส่ซองสีแดง แล้วก็มีทั้งที่เป็นเส้นๆเลยนะคะ ทางด้านของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะคะเขายังเปิดเผยอีกว่าจากการสอบสวนมาตั้งแต่แรกนะคะ ก็พบว่าพฤติกรรมของพระอาจารย์คมเนี่ยน่าจะเริ่มทำมาตั้งแต่ช่วงปี 2563 ค่ะ แล้วก็เบื้องต้นตอนนี้เนี่ยยังมีผู้ต้องหาเพียงแค่ 3 คน ก็คืออดีตพระอาจารย์คมนะคะนายวุฒิหรือว่าพระหมอที่เป็นอดีตเจ้าอาวาสค่ะ แล้วก็น้องสาวของอดีตพระอาจารย์คมค่ะ ซึ่งหลังจากนี้นะคะ ถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่พบเบาะแสอะไรเพิ่มเติม หรือว่าพบเบาะแสว่ามีใครกระทำผิดเพิ่มเติมนะคะ ก็จะดำเนินตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ ในส่วนของพยานหลักฐานนะคะ มาที่หลักฐานกันบ้างค่ะ เส้นทางการเงินนะคะ ต้องบอกเลยว่าตำรวจเขาต้องใช้เวลาในการสอบสวนเส้นทางการเงินอีกสักระยะหนึ่งค่ะ เพราะว่าเป็นเงินที่มีจำนวนมากเลยทีเดียว เฉพาะบัญชีของวัดเนี่ยก็มีไปแล้ว 6 บัญชีนะคะ ซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะมากๆ อย่างที่บอกไปหลายคนสงสัยว่าทำไมอดีตพระอาจารย์คมเขาถึงก่อเหตุแบบนี้ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยเคยเลื่อมใสศรัทธาในตัวของอดีตพระอาจารย์คมมากๆ ต่างก็มอบเงินทำบุญไปให้หลายครั้งนะคะ บริจาคหลายอย่างเหลือเกินค่ะ ตัวพระอาจารย์คมเนี่ยเขาก็คิดว่าที่ชาวบ้านมาบริจาคเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าศรัทธาในตัวของพระอาจารย์คม เอาเงินมาบริจาคให้กับวัดก็เท่ากับเอาเงินบริจาคให้กับตัวเอง ซึ่งคิดแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าผิดแล้วนะคะ เพราะว่าชาวบ้านเขาเอาเงินมาบริจาคเพราะต้องการที่จะทำบุญตามเจตนาของตัวเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าถือว่ามีความผิดยักยอกเงินไปนะคะ วันเดียวกันนี้เองค่ะตำรวจเขาก็ได้จับกุมอดีตพระอาจารย์คม พระหมอนะคะ แล้วก็น้องสาวของพระอาจารย์คมเนี่ยไปยื่นคำร้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางค่ะ เพื่อที่จะฝากขังไว้ก่อน แล้วก็เบื้องต้นตอนนี้นะคะ เจ้าที่ยังสอบสวนไม่เสร็จนะคะ ยังมีหลายประเด็นเพิ่มเติมที่ต้องสอบสวนกันต่อค่ะ พนักงานสอบสวนเขาก็เลยคัดค้านการประกันตัวนะคะ เพราะว่ากลัวว่าแก๊งอดีตของพระอาจารย์คมเนี่ยเขาจะหลบหนีแล้วก็ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะคะ ก็เลยต้องคัดค้านการประกันตัวไว้ก่อนค่ะ ด้านของตำรวจนะคะเขายืนยันว่าคดีนี้เนี่ยไม่ได้ถูกกลั่นแกล้งอย่างแน่นอน ไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้งใครอย่างแน่นอนนะคะ เพราะเจ้าหน้าที่ทำงานด้วยความรับผิดชอบด้วยความตรงไปตรงมาค่ะ และเจ้าหน้าที่ที่มาทำงานในส่วนนี้นะคะ ก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่มีความรับผิดชอบในด้านนี้โดยตรงด้วยนะคะ ก็สามารถตรวจสอบได้เลยนะคะ ซึ่งรายงานต่อจากนี้ไปนะคะ ทางด้านเจ้าหน้าที่บอกว่าก็จะมาร่วมตรวจสอบทุกขบวนการค่ะ ในส่วนของวัดนะคะ หลายคนสงสัยว่าหลังจากที่พระอาจารย์คม อดีตพระอาจารย์คมนั้นถูกจับกุมตัวไปแล้วนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเจ้าอาวาสด้วยเนี่ยบรรยากาศที่วัดเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศที่วัดนะคะ ประตูวัดปิดไม่ให้คนเข้าคนออกนะคะ เหมือนวัดถูกปิดไปเลย แล้วด้านหน้าเนี่ยก็มีติดป้ายไว้ด้วยนะคะว่าห้ามถ่ายภาพค่ะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นช่วงของที่วัดกำลังมีการปรับปรุง หรือว่ามีการปรึกษาหารือหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ หลังจากนี้เนี่ยเราก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าเจ้าหน้าที่เขาจะพบหลักฐานอะไรเพิ่มเติม หรือจะสามารถออกหมายเรียก หรือออกหมายจับผู้ต้องหาใครที่ก่อเหตุ ประพฤติความผิดเพิ่มเติมอะไรได้หรือเปล่านะคะ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ ตอนนี้นะคะข่าวสดของเราก็อัปเดตทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถติดตามความคืบหน้าได้ที่เพจข่าวสดค่ะ